นิทานเรื่องดวงดาวที่หายไป ตอนที่หนึ่ง ในหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางหุบเขาเด็กหญิง มิ้น อาศัยอยู่กับคุณยายในกระท่อมเรียบง่าย ทุกคืนเธอชอบนอนมองดวงดาวที่พร่างพราวเต็มฟากฟ้าดวงดาวเหล่านี้เป็นเหมือนเพื่อนที่ทำให้มิ้นรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย คืนหนึ่งเมื่อมิ้นตื่นขึ้นมากลางดึกเธอสังเกตเห็นว่าท้องฟ้ากลับมืดสนิทไม่มีดาวดวงใดส่องแสงเลย ความเงียบงันและความมืดทำให้เธอรู้สึกวังเวงคุณยายเล่าเรื่องที่เคยได้ยินมาว่าหากดวงดาวหายไป แปลว่าพลังแห่งความหวังในโลกนี้กำลังอ่อนแรงลง ด้วยความเป็นห่วงมิ้นตัดสินใจออกตามหาสาเหตุของความมืด เธอเชื่อว่าดวงดาวต้องการความช่วยเหลือระหว่างที่เดินออกจากหมู่บ้าน เธอรู้สึกถึงสายลมเย็นที่พัดพาเสียงกระซิบลึกลับมาว่า แสงดาวไม่ได้หายไปแต่ถูกขโมย เสียงนั้นนำมิ้นไปยังป่าลึกที่ซึ่งการผจญภัยครั้งใหญ่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น การพบปะกับผู้ช่วยลึกลับ มิ้นเดินทางลึกเข้าไปในป่าท่ามกลางเสียงกระซิบของลมและแสงจันทร์ที่ริบหรี่ ในขณะที่เธอกำลังรู้สึกท้อแท้เธอก็ได้ยินเสียงเล็กๆคล้ายกระดิ่งดังมาจากพุ่มไม้ใกล้ๆ เมื่อเข้าไปใกล้เธอพบหญิงสาวร่างเล็กแต่งกายในชุดสีเงินระยิบระยับ ผิวของเธอเปล่งประกายราวกับดวงดาวหญิงสาวแนะนำตัวว่าเธอคือ ลูมิน่า นางฟ้าผู้พิทักษ์ดวงดาว ลูมิน่าเล่าให้มิ้นฟังว่าเงามืดจากดินแดนแห่งความสิ้นหวังได้แทรกซึมเข้ามาในฟากฟ้า และเจ้าชายแห่งเงามืด น็อก ได้ขโมยแสงดาวทั้งหมดไปเพื่อเติมเต็มพลังของตนเอง ลูมิน่าพยายามต่อสู้เพื่อปกป้องแสงดาวแต่พลังของเธอถูกลดทอนจนต้องหนีมาซ่อนตัวในป่า เธอขอความช่วยเหลือจากมิ้นโดยมอบ คริสตัลแห่งความหวัง ให้กับเธอ คริสตัลนี้จะช่วยนำทางและปกป้องมิ้นในการเดินทาง มิ้นลังเลในตอนแรกแต่เมื่อมองดูคริสตัลที่เปล่งแสงอบอุ่นเธอตัดสินใจตอบตกลงลูมิน่าบอกกับมิ้นว่า หัวใจที่เปี่ยมด้วยความหวังของเธอจะเป็นกุญแจสำคัญในการนำแสงดาวกลับมา ด้วยความเชื่อมั่นและคริสตัลในมือมิ้นและลูมิน่าเริ่มต้นการเดินทางสู่ดินแดนแห่งเงามืดที่เต็มไปด้วยความลึกลับและอันตราย การเดินทางผ่านดินแดนแห่งเงามืด มิ้นและลูมิน่าเริ่มต้นการเดินทางเข้าสู่ดินแดนแห่งเงามืดดินแดนนี้ปกคลุมไปด้วยหมอกหนาและเงาทะมึนที่ดูเหมือนมีชีวิตเสียงลมพัดหวิดหวิวและบรรยากาศชวนหวาดกลัว แต่คริสตัลแห่งความหวังในมือมิ้นยังคงเปล่งแสงนุ่มนวลช่วยปลอบประโลมจิตใจทั้งสอง ระหว่างทางพวกเธอเผชิญกับอุปสรรคมากมาย ทะเลสาบแห่งความสิ้นหวังที่เต็มไปด้วยภาพหลอนของความกลัวและความล้มเหลว มิ้นใช้ความเชื่อมั่นในตัวเองและจับคริสตัลแน่นจนสามารถผ่านมันไปได้ เขาวงกตแห่งความสงสัยที่ดูเหมือนไม่มีทางออกลูมิน่าสอนมิ้นให้ใช้หัวใจนำทาง เมื่อเธอเชื่อมั่นในความหวังเส้นทางก็ปรากฏขึ้นเองขณะเดินทางมิ้นสังเกตเห็นว่าคริสตัลของเธอส่องแสงสว่าง ขึ้นทุกครั้งที่เธอเผชิญหน้ากับความยากลำบากด้วยความกล้าหาญ เธอเริ่มเข้าใจว่าแสงนี้ไม่ได้มาจากคริสตัลเพียงอย่างเดียวแต่มาจากหัวใจของเธอเอง สุดท้ายพวกเธอมาถึงประตูเงามืด ซึ่งเป็นทางเข้าสู่ปราสาทของเจ้าชายนอกประตูนี้ถูกปิดด้วยพลังแห่งความสิ้นหวังที่หนาแน่นจนลูมิน่าไม่สามารถเปิดได้ มิ้นยืนมองคริสตัลในมือและกล่าวว่า ความหวังเท่านั้นที่จะนำแสงดาวกลับมาได้ฉันจะไม่ยอมแพ้ ทันใดนั้นคริสตัลของเธอเปล่งแสงเจิดจ้าจนทำให้ประตูเปิดออก เผยให้เห็นปราสาทที่ลอยอยู่กลางทะเลหมอกพร้อมกับเงาร่างสูงใหญ่ที่รอพวกเธออยู่ ตอนที่หนึ่งจบแล้วอย่าลืมติดตามตอนที่สองนะคะ นำเสนอโดย BlackBarBer